สวัสดีนะครับ กล้องกระพริบวุบวับวุบวับวันนี้ ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมพบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอตั้งกล้องก่อนทำไมมันกระพริบวิบวับวิบวับ ได้แล้ว ครับผมก็ฝาก FC กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม หรือว่า FC ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์เชฟหนุ่มนะครับ087นะครับผม 9665605นะครับผม ก็ มีค่าสนับสนุนช่องเดือนละ100 บาทนะครับใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมค่าสมุดค่าปากกาเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลของวันที่ 29 นะครับผม29 วันอาทิตย์นะครับเชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0 6 7 9 วิ่งลูดที่ 9 กับ 6 นะครับเน้น 9 มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม เฉพาะกิจออก288 กับ 38 รอบนี้ไม่เข้าครับผม ส่วนรอบ พิเศษออก736 กับ 40 3663 ก็วิ่งเข้าวิ่งรูด 6 ครับส่วน 4004 เข้าตัวกลับนะครับ ส่วนรอบ ปกติออก086 กับ 76 ก็มี6886 ตัวกลับ7667 ตัวกลับวันนี้เข้าแต่ตัวกลับเลยเนาะ ครับผม อันนี้ให้608ไอ้605มันออก086ก็ผิดแค่8อันนี้ก็ผิดแค่9ดูดิมันผิดอย่างละแต้ม ส่วนรอบVIP ออก0 2 0 กับ 75 มีแค่78เนาะ75ไม่มี เข้าแค่02ตัวกลับ เอ๊ะโทรศัพท์เชฟหนุ่มเป็นไร วิบวับวิบวับอยู่นั่นแหละ เข้า02เนาะ เดี๋ยวเชฟหนุ่มขอ ทำที่ใหม่สิ ลองดูจะหายไหม โอเคครับน่าจะดีขึ้นสำหรับตัวเด่นนะครับ0มา6มา7มา9ไม่มาครับวันนี้9ตาย ครับผมเดี๋ยวตามต่อของวันที่30วันนี้สิ้นเดือนแล้ว ฮานอยวันนี้ ลาวพัฒนาก็ช่วงบ่าย 2นะครับผม ฮานอย วันนี้สมองตื้อๆยังไงไม่รู้ <laughs> รวม4นอย วันจันทร์ เด่นนะครับผม เด่นที่0นะครับผม1 4แล้วก็5วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่5นะครับผม0 1 0 2 0 3 0 4นะครับ1 3 1 4 1 5แล้วก็16ครับ4 5นะครับผม4 6 4 7แล้วก็48นะครับ57 58 59แล้วก็50นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น0 0 1 1 4 4แล้วก็55นะครับ ชุด3ตัว5 4 1 4 0 1 1 1 4 3 แล้วก็ 0 1 8ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วิ่งลูดที่ 5 กับ 1 นะครับวันนี้เด่น 5 กับ 1 ตัวเด่นสุด 5 กับ 1 วิ่งลูดที่ 5 จับชุดก็จะเป็น 0 1 1 5 4 5 5 7 เมื่อวานมันออก 75 ก็ 57 ก็มีสิทธิ์มาเหมือนเดิมครับ ชุด 3 ตัวก็จะเป็น 541 กับ 401 คู่เบิ้ลนะครับผม 11 กับ 55 นะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับแนวทางของ ฮานอยงวดประจำวันที่ 30 เดือน 9 ปี 67 ครับสิ้นเดือนแล้วนะครับผม FC ท่านใดที่เป็นสมาชิกไลน์กลุ่มก็ฝาก ตามกำหนดที่เราได้ตกลงกันไว้เนาะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวลาวพัฒนาเชฟหนุ่มจะลงให้ประมาณช่วงไม่เกินบ่าย 2นะครับผม ก็ใครชอบก็ติดตามกันต่อนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ